วันนี้หัวแม่มือแดงแหมแล้วครับพี่น้องนะอามาครับวันนี้เขาก็จะมาแปลงซาจีนกันเหมาะๆนะครับผมนี่ครับจีนเขาก็ได้ไปซื้อที่กาดมาเนาะจีนแดงเปลือะเปลืองเนี่ยเอออันนี้ก็เป็นเลือดนะครับเครื่องในครับ ตับครับพี่น้องนะอาได้มาเหี่ยน้อยนะครับผมไปเอาไปซอยก่อนก่อนที่จะซอยเขาก็บรรเลงเพลงล่องคอก่อนนะ <laughs> แกดับขาวก่อนครับผมอันมันจะ บ่มีแหงซอยจีนอีแน่ <laughs> เพิ่นถึงว่ากินลาบกินแซ่ถ้าบ่ล่องคอนี่มันถึงบ่ล้ำอีกอะแล้วเดี๋ยวๆเขาก็จดไปกะนี่ครับพี่น้องนะแอะญะซาจีนก็ซอยกันจะเอี้ยครับย่างง่ายๆครับบ่ต้องมีหยังบ่ล้ำบ่เหลือคนใดเคี้ยวดีก็ซอยตีนใหญ่ๆนะครับคนใดเคี้ยวบ่ดีเคี้ยวห่างเคี้ยวเว้านะซอยตีนบางๆเด้อเดี๋ยวมันจะขำเคี้ยวนะ <laughs> นี่ครับเขาก็ซอยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ใส่กะละมังนี่มาซอยเครื่องในนะครับผม เครื่องในนี่จะใส่สดๆเลยนะมันเหมาะดีนะพอเตอะเหนียวขนาดพี่น้องนะเปิดเกี่ยวงึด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 แน่พอเตอะ ถึงว่าหมอแท้ๆเนี่ย แต่ย่างคือคนเฒ่าก็ไปลวกอย่างเด้อครับเด้อเคี้ยวเปิ้นบ่ดีนะเดี๋ยวมันจะกินแล้วมันจะติดเคี้ยวติดกลางติดเหงือกหยังนะกะนี่ครับเขาก็ซอยตับกันครับพี่น้องนะเปิดเด้อพอเตอะ นี่ก็เป็นผักไทยหอมด้วนนะครับผม หอมด้วนมีก็ใส่หอมป้อมนะครับ <laughs> มันอู้จะได้ของมันมันให้จะเมาเนาะ <laughs> ซอยทีทีเดี๋ยวเขามาปรุงอะไรครับผมอันนี้ก็เป็นพริกลาบเจ้าเก่าที่ผมมักผมชอบนะครับผมเขาก็ใส่ลงไปเลยครับมักเผ็ดก็ใส่นักมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยนี่นะครับใส่แล้วก็ปรุงเกลือลงไปครับเราก็โกนครับผมโกนขะแยกขะแยกเดี๋ยวเขาก็ปรุงรสด้วยผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับเนี่ยครับการโกนลาบปรุงลาบมีสามอย่างอันน่ะง่ายจะได้นี่ครับใส่เสร็จเขาก็โกนไปครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเขาก็เติมเลือดให้น้อยนะ <laughs> พอเติมครับแดงเผลอเผลอเลยถ้าบ่พอก็แตงเอาตำเนี่ยไอ้เนาะ <laughs> เสร็จเขาก็โกนไปครับพี่น้องนะ ของแต่นี่นะขมเลี้ยวแน่นอนนะเมนูนี่นะเดี๋ยวก็จะเล่นน้ำมันไงนี่ครับใส่เพี้ยลงไปครับ เพี้ยนี่ถึงว่าขมแต่ๆนะครับใส่ไปสักสองปากนี่เนาะ คนใดมักขมก็ใส่ ขมคนใดบ่มักขมก็บ่ต้องใส่นักนะครับส่วนผมนี่มักขมใส่นักๆเลยเรากินลาบกินแซ่ถ้าบ่ขมมันถึงบ่ล้ำอีเนาะนี่เขาก็ใส่ผักที่เขาได้ซอยตะกี้ไว้นะครับผมผักป้อมต้นหอม ซอยใส่ลงไปเลยครับคนให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวก็เหยาะเครื่องในลงไปเห็นน้อยนะไปเครื่องในนี่สดๆเลยนะหรือว่าหม้อกินลาบกินแซ่นี่เครื่องในต้องสดเนอะพี่น้องนะ เนี่ยเขาก็คนไปนะครับผมคนให้เข้าพริกเข้าเกลือเสร็จนะครับผมเอามาใส่แหมซักโบกนะครับโบกนี่เผื่อเธอสั่นหิมตายนะครับผม <laughs> แกเจ็บเอวครับผมก็เด้อเด้อเด้อนี่ครับมาจิ้มกันปัดเหมาะขนาดมันอักใส่ถ้วยเด้อพี่น้องนะอดใจบ่ไหวละนึ่งข้าวอุ่นๆมากินด้วยกันเนอะ มาโอลาบโอซ่าด้วยกันนะครับปัดของแต่แน่นอนนี่ผมก็แบ่งครัวด้วยนะไม่ใช่ว่ากินดิบไม่ได้นะครับผม เนี่ยซาครัวนี่ก็หม้อนะครัวหมกสลมนี่ หอม นี่ครับเนี่ยลาบเนี่ยเสื้อเซตพิธีกันแล้วครับผมเดี๋ยวเขาก็ไปบรรเลงเพลงกินกันครับผมกินกับผักยอดกอกมะเขือส้มเจน้ำปลานี่มันเปิงกันนะครับพี่น้องนะอู้ไหลอู้ไหลก็มาขอใส่แซกโบกไงว่าเดี๋ยวตั้งแต่เนี่ยแซ่มาแล้วกี่โบกแล้วนี่เฮ้ยไทยจะเมาเหก้านี่ <laughs> ของมันมากเนาะ ว่ากันไปได้ครับแค่เจ็บหลังเจ็บเอวเนี่ยการมาอีดก็จะเป็นอะต้องใส่อะ ถ้าบ่ใส่มันยังว่านะเออกินข้าวบ่ล้ำนี่มาจิ้มกันครับผมบ่สุดยอดบักโกเตพอนอ บ่อายเปิดเออแปลงหน้างามๆหน่อยก็ไอ้เหยเอ้ยโอดลาไปยิ้มห้องนี่อ้าวเด้อๆๆหัวแม่มือแดงแหมแล้วก็สุดยอดแต่พอมันกินโอดลาบนะนี่ มาละอำโบกละอีนี่ <laughs> ไอ้ยังจะได้นะกินเหล้าตัวกินข้าวตัวป๊อดแปลงหน้าละเออหน้าคิวหน้างอนะครับผมป๊าดพี่น้องนะอาเหยพี่น้องนะอาครับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมผมก็ขอฝากติดตามเพจ JoyJoychannel กันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนักๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับนี่ครับพี่น้องนะแอพอเตอหัวแม่มือแดงแหมแล้วมากินด้วยกันครับผม